จังหวัดลุ่มน้ำโขง อาคารที่เป็นการอำเภอเมืองหนองคายหลังเก่าถนนตัดจากอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย วันที่ 18 เมษายน 2554 เรื่องแจ้งความกังวลและขอให้ทบทวนโครงการเขื่อนไซยะบุรีเรื่องเมื่อท่านรัฐมนตรีทองสิงห์ธรรมวงศ์ตามที่เครือข่ายภาคประชาชน8 จังหวัดลุ่มน้ำโขงอันประกอบด้วยจังหวัดเชียงรายเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีได้ จัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนทั้ง8 จังหวัดลุ่มน้ำโขงจำนวน5 ครั้งเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 เมษายน 2554 ที่ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยและสิ้นสุดที่จังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 8 เมษายน 2554 โดยความเห็นส่วนใหญ่มองว่าโครงการสร้างเขื่อนไซยะบุรี ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลให้รับทราบขณะที่โครงการ กลับมีความคืบหน้าอย่างรวดเร็วทำให้ต่างรู้สึกกังวลใจโดยเฉพาะประเด็นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต การพบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลของประชาชนครั้งนี้ได้รับรู้ถึงผลกระทบการสร้างเขื่อนสี่เขื่อนในประเทศจีนซึ่งกั้นแม่น้ำโขง ที่ แม้จะอยู่ห่างไกลจากโครงการเขื่อนไซยะบุรีแต่ ได้สร้างผลกระทบต่อคนลุ่มน้ำโขงตอนล่างอย่างชัดเจนและหากมีการสร้างเขื่อนไซยะบุรีสำเร็จประชาชนลุ่มน้ำโขงเชื่อว่าผลกระทบกับพี่น้องชาวลาวกัมพูชาเวียดนามและไทยรวมถึงคนริมฝั่งแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงจำนวนมากผลกระทบที่สำคัญซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นหากมีการสร้างเขื่อนไซยะบุรีคือการกีดกั้นทาง อพยพของปลาโดยเฉพาะปลาบกการทำลายระบบนิเวศทั้งระบบของแม่น้ำโขงการสูญเสียพื้นที่การเกษตรริมโขง ซึ่งกลายเป็น ภาพใหญ่ในผลกระทบทาง เศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมอันเป็นการทำลายวิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำโขงโดยตรงทั้งนี้คณะกรรมการร่วมสี่ประเทศของคณะกรรมาธิการ แม่น้ำโขง จะมีการประชุมเพื่อให้ความเห็นชอบอนุมัติโครงการดังกล่าวในวันที่ 19 เมษายนนี้ด้านนั้นเครือข่ายภาคประชาชน8 จังหวัดลุ่มน้ำโขงขอแสดงความกังวลใจโดยเฉพาะประเด็นผลกระทบข้ามพรมแดนจากเขื่อนไซยะบุรี และขอร้องให้คณะท่านรัฐมนตรีให้เลื่อนการตัดสินใจให้ความเห็นชอบต่อการสร้างเขื่อนไซยะบุรีของคณะกรรมการร่วม MRC ในการประชุมวันที่ 19 เมษายน 2554 นี้ออกไปเพื่อให้มีการศึกษาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอย่างรอบด้านและชัดเจนพร้อมกับการเปิดเผยข้อมูลต่อประชาชนที่เกี่ยวข้องอย่างทั่วถึงเพื่อเราคาดหวังว่ารัฐบาลลาว จะรับฟังเสียงพี่น้องในลุ่มน้ำโขงและคำนึงถึงความปรองดองของประชาชนที่ใช้ทรัพยากรลุ่มน้ำโขงร่วมกันทั้งนี้เพื่อดำรงไว้ซึ่งความสงบสุขและความอยู่ดีกินดีของภูมิภาคต่อไปขอแสดงความนับถือดิฉันนิพาพรตุลาค่ะ